เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายสมชายวรกิจเจริญผล นายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอย เป็นประธานในการประชุมระหว่างคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแก่งคอย และคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองแก่งคอย ครั้งที่หนึ่ง โดยมีชุมชนที่เข้าร่วมประชุมได้แก่ ชุมชนเลียบสันติสุข ชุมชนรถไฟร่วมพัฒนา ชุมชนรถไฟร่วมสามัคคี ชุมชนแขวงบำรุงทาง ชุมชนสหพัฒนา และชุมชนอุไรรัตน์ โดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแก่งคอย หัวหน้าส่วนราชการ นำโดยนางสุนีรัตน์จึงรัศมีพานิช ปลัดเทศบาลเมืองแก่งคอย เจ้าหน้าที่ และผู้แทนจากสำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองแก่งคอย อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี โดยการประชุมในครั้งนี้มีระเบียบวาระการประชุมทั้งสิ้น ห้า วาระ และมีระเบียบวาระที่น่าสนใจคือระเบียบวาระที่สาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่ สามจุดหนึ่ง นายสมชายวรกิจเจริญผล นายกเทศมนตรีเมืองแก่งคอย ได้มอบหมายนโยบาย และแนวทางการปฏิบัติงานให้แก่คณะกรรมการชุมชนทราบ ระเบียบวาระที่ สามจุดสาม ผู้แทนจากสำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย ได้ชี้แจงรายละเอียดการจัดตั้ง และจดทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ซึ่งการประชุมในครั้งนี้สำนักปลัดเทศบาลเมืองแก่งคอย ได้แนะนำและสอนฝึกการปฏิบัติการใช้งานโปรแกรมแจ้งเรื่องร้องเรียนผ่าน ทอฟฟี่ฟองดู จากนั้นกองช่างได้ชี้แจงการปฏิบัติงานบริการ การประชุมและชุมชน รวมทั้งแจ้งแนวทางการแจ้งคำร้องต่างๆ รวมไปถึงช่องทางการติดต่อกับกองช่าง เพื่อการบริการที่รวดเร็ว และกองสวัสดิการสังคม ได้ชี้แจงรายละเอียดการปฏิบัติหน้าที่ และบทบาทต่างๆของคณะกรรมการชุมชน ตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และแก้ไขเพิ่มเติม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคู่มือความรู้ประกอบการชี้แจง และในวาระที่ห้า วาระเรื่องอื่นๆ ห้าจุดหนึ่ง การเลือกกรรมการชุมชนแทนตำแหน่งที่ว่าง ชุมชนหลวงปู่พรหม กรณีเสียชีวิต ชุมชนสหกรณ์ และชุมชนสวนสุขภาพ กรณีลาออก และขอให้คณะกรรมการชุมชนทั้งสามชุมชน พิจารณากำหนดเวลาที่เหมาะสม ในการจัดประชุมประชาคม เพื่อเลือกกรรมการชุมชนแทนตำแหน่งที่ว่าง และในวันที่เลือกนั้น เทศบาลเมืองแก่งคอยจะขอกำหนดเลือกวันและเวลา และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ
โอนเงินผ่านเพจ ที พี ออนไลน์ก็คือผ่านธนาคารกรุงไทยโดยที่คณะกรรมการทุกท่านไม่ต้องมารับเช็คให้เสียเวลาที่เทศบาลและไม่ต้องนำเช็คไปขึ้นเงินที่ธนาคารเนื่องจากว่าเราจะเหมือนอำนวยความสะดวกให้ท่านนะเนาะเพียงแต่ว่าท่านอ่ะอาจจะลำบากนิดนึง คือถ้าท่านไหนยังไม่มีบัญชีกรุงไทย ก็ให้ไปเปิดบัญชีกรุงไทยสาขาแก่งคอยก็ได้ หรือว่าท่านไหนที่มีสาขาเออบัญชีกรุงไทยแล้วจะเป็นสาขาไหนก็ตาม ก็สามารถที่จะไป
ก็มองว่าอย่างของเทศบาลแก่งคอยค่ะด้วยความที่เอ่อเกิดที่นี่ด้วยภูมิลำเนาก็เป็นคน ตำบลแก่งคอยด้วย ก็มองภาพว่าของเราอะค่ะสามารถจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนได้ แต่ละชุมชนเนี่ยสามารถมาเชื่อมโยงกันได้ อาจจะเป็นในแต่ละประเภทของการผลิตการให้บริการอ่าอย่างของอย่างของ โอ ที พี อาจจะเป็นในเรื่องของการผลิตพืชนะคะ ประเภทได้ค่ะ ใครที่ถนัดเรื่องผลิตหนูมองว่ามันมีทั้งหมด สิบหก ชุมชนใช่ไหมคะ เราก็มาคุยกันวิเคราะห์สวอตเลยค่ะ ว่าจุดเด่นของเทศบาลเมืองแก่งคอยคืออะไร ยกเด่น ยกสินค้าเด่นออกมาเลย แล้วสร้างสร้าง story สร้างเรื่องราวออกมาว่าของเราเนี่ยเออเด่นเรื่องอะไร อย่างของของตัวเมื่อกี้ด้วยความที่รับชะอมเนาะ ตู้ก็มองว่าตู้ทำยังไงให้คนทั้งประเทศรู้ว่า
ส่วนก็คือตอนนี้เราให้บริษัทมาสำรวจเรื่องออกแบบเรือที่จะไว้ ล่องเรือท่องเที่ยวทางเชิงอนุรักษ์แม่น้ำป่าสัก นะครับ ก็คือล่องเรือ
งบประมาณของเดือนมกราเพราะว่ามันจะมีผลในการตั้งงบในการพัฒนาต่อไปนะคะ หรือว่าท่านมีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้งานงานทางเทศบาลมีการบริหารจัด
ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องแจ้งใคร เผอิญเยก็มาทำงานที่ศูนย์ฟิตเนสเนาะแล้วมันเกิดไฟช็อตและลามอย่างเงี้ยมันก็อันตราย แต่ก็ได้ประสานกันก็ระหว่างอ่าอ่าน้องเจนช่วยด้วยแล้วเราช่วยกันด้วยประสานไปทางอ่า การไฟฟ้าค่ะ
มาซ่อมบำรุงแล้วครับ ตอนนี้ซ่อมบำรุงกลับคืนมาใช้งานได้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตอนนี้ก็ในปีงบประมาณนี้ก็จัดซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่า
พอจัดประชุมแล้วนะคะในในส่วนของตรงนี้ก็อยากจะขอแนะนำว่าในบางชุมชนเนี่ยอาจจะมีประชาชนที่ไปร่วมน้อย เราจะอาจได้รับความคิดเห็นค่อนข้างน้อย ก็เพราะฉะนั้นในข่าวต่อไปนะคะในข่าวต่อไปก็อยากจะให้เชิญชุมชนที่หลากหลายนะคะอ่า